คลิปนี้ลุงจะสอนการวาร์ปแบบนารูโตะกันครับ วิธีการถ่าย น้องแพะไม่เกี่ยวนะครับ อยากเข้าฉาก ตรงนี้แล้วแต่ใครจะ acting ยังไงนะครับ ลองไปดีไซน์กันดูนะครับ อย่างตัวอย่างคลิปนี้ลุงก็จะหันหลังแล้วก็วาร์ปมาตรงหน้ากล้องนะฮะ เทคนิคในคลิปนี้ก็จะมีแค่ลบพื้นหลัง keyframe แล้วก็ motion blur ถ่ายได้แล้วก็ไปที่ CapCut นำไฟล์วิดีโอเข้ามา แล้วก็ตัดแต่งส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เร่งความเร็วนิดหน่อยนะครับ ตรงที่เราหันหลังมา เพราะว่าตอนถ่ายเราหมุนช้านะครับ เราก็ต้องมาปรับความเร็วให้มัน smooth นะฮะ เพราะว่าช็อตต่อจากนี้จะเป็นการวาร์ปเดี๋ยวมันจะไม่ smooth กันนะครับ มาตัดแบ่งคลิปในส่วนที่เราจะ keyframe ลองดูตามตัวอย่างนะครับ ตัดแบ่งให้ตรงกับจังหวะที่เราหยุด ได้แล้วไปที่ภาพซ้อนย้ายมา track ล่าง ย้ายคลิปท้ายลงมา track ที่ 3 แล้วก็ให้มาต่อกันเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ ได้แล้วก็ไปหา background ว่างๆสักหนึ่งช็อต เอา background ไปไว้ track แรกนะครับ ประมาณนี้ ลบพื้นหลังใน track ที่ 2 นะครับ track นี้นะครับ ได้แล้วเราก็มาทำการ keyframe กันนะครับ ย่อส่วนคลิปที่เราลบพื้นหลัง ให้พอดีกับที่เราหันหลังเมื่อกี้นะครับ ได้แล้วกดที่เครื่องมือ keyframe นี่ก็มาตรงส่วนท้ายคลิปครับ เราก็ปรับขนาด ย่อขยาย ให้มันมาชนกับคลิปต่อไปพอดีครับ ลองปรับกันดูนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้แล้วก็มาตัดส่วนท้ายที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เช็คว่าคลิปเรา smooth หรือยังนะครับ ถ้าโอเคแล้วก็ไปที่เอฟเฟกครับ พื้นฐาน Motion Blur เลือกให้เอฟเฟกแสดงผล เราก็เลือกอันที่เราลบพื้นหลังนะครับ ตรงนี้ตรงปรับแก้ เราก็ลองปรับแก้กันดูนะครับ แต่ก็ประมาณนี้นะครับ หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ ใครทำได้ก็แท็กลุงด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงจะไปตรวจงานให้นะครับ